หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ปั๊มพีทีนะกลางใจเมืองชลบุรีเลย นี่มีร้านกล้วยทอดหนึ่งร้านเด็ดๆนะ เดี๋ยวมานำเสนอนะ ร้านนี้นะ มีกล้วยทอดมีไข่นกกระทานะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่เบอร์โทรร้านนี่ เดี๋ยวพ่อค้ากำลังทำในร้านเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันในร้านนะครับ พ่อค้าสวัสดีครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ครับผมได้เลยครับสบายครับ
อันนี้อะไรอะครับ
กล้วยข้าวเม่าครับพี่
อ๋อกล้วยข้าวเม่า
ใช่ครับ
นี่ อ๋อแบบนี้แล้วก็จะไปทอด
ใช่ครับแล้วก็ไปชุบแป้งทอด
อันนี้ขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับพี่
ทุกวันเนาะ
จ้ะ
นี่ของเรามีขายอะไรมั่งกล้วยทอด
มีกล้วยมีไข่นกกระทามีกล้วยข้าวเม่ามีมันมีเผือกมีฟักทองมีกล้วยตากทอด
อ๋อ
มีทั้งหมดประมาณ8 อย่างครับพี่ ช่วงบ่ายพี่ครับ
นี่ลงทอดใหม่ๆเลย อันนี้อะไรอะครับ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
เขาเรียกไข่เต่า
เขาเรียกไข่เต่านะ นะพิกัดร้านก็อยู่ที่ปั๊มพีทีนะครับ นะก่อนถึงโรงพยาบาล ชลบุรีนะ นี่อันนี้ไข่เต่า อันนี้กล้วยทอดนี่กระทะใหญ่ๆเลย วันหนึ่งใช้กล้วยเยอะไหมเนี่ย
ก็เยอะค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เป็นตันเลยไหม
ถ้าได้ก็รวยอะค่ะพี่
<laughs> เยอะเยอะประมาณเท่าไหร่ครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งถ้าตีเป็นหวีน่าจะประมาณ20-30 หวี
20 ถึง 30 หวี
ใช่ถ้าเป็นกล้วยอย่างเดียวนะ
กล้วยอย่างเดียว20-30 หวี นี่ สองคนนี่ทำกันไม่หยุดเลยทางนู้นก็ ข้าวเม่าข้าวเม่ากำลังทำข้าวเม่า
ก็เป็นร้อย
อันนี้รอสุกอย่างเดียว
ใช่ค่ะต้องลองกดด้วยไข่
เราต้องกดด้วย
ใช่เขาให้มันลอยขึ้นนิดนึงก่อน
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูตอนกดกัน นี่ทีนี้ก็ปอกใหญ่นะทำไม่หยุดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรครับ
อันนี้เป็นกล้วยไข่ที่เราจะมาทำกล้วยข้าวเม่านะ
อ๋อกล้วยไข่มาทำกล้วยข้าวเม่า โอ้แป้งมาวันละถังเบ้อเร่อเลยดูนี่ทุกคน นี่จะหมดแล้ววันนึงใช้กี่ถังแป้ง
แป้งใช้ถังหนึ่งประมาณ40 โล
40 โล
เฉพาะกล้วยกับมันเผือกนะ
ลูกค้าเข้าอีกแล้ว
ถึงช่วงนี้11ช่วงนี้คนจะค่อยเริ่ม
คนเยอะ
มาหาแน่นๆช่วงเที่ยงเลย
นี่
อะไรดีครับ
เอากล้วย
กล้วยตากนะ เท่าไหร่ดีจ๊ะ
40เอารวม20 บาท
กล้วยตาก40นะ แล้วก็เป็นรวม20นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว60นะคะ
จากที่60 บาทจ้ะ จำได้เลยนะครับด้านหน้า ไส้กล้วยมีอยู่ลูกเดียวเอง มีไส้อะไรบ้างมีเผือกกับมัน เผือกกับมันใช่ เอากล้วยลูกหนึ่งกล้วยเผือกมานะ เท่าไหร่20 บาทจ้ะ เท่าไหร่20ครับ
นี่อันนี้ลอยตัวแล้ว
เท่าไหร่นะคะ นะพี่เข้าไปที่บ้านได้เลยเดี๋ยวบอกเลขให้ 130 บาท
อ๋ออันนี้ต้องกดใช่ไหมครับ
ใช่พี่ช่วงแรกก็ตึงๆมันหน่อย ช่วงแรกปล่อยครับ
อืม
ลงมาเลยนะ
ไม่เอาเผือกอ่ะ
อ่ะตอนนี้มีกล้วยมีฟักทองมีมัน
เอา30
ไม่เอาเผือกนะ
แล้วก็เอาไข่เต่า20
จ้า
ไม่ต้องเลยเอา นี่ซื้อไปให้ไหม ดี เอานี่20ค่ะ
ไข่ต้องลอยนะครับ
ไม่เอาแล้วค่ะ เอาเหรองั้นอันนี้ให้หมดค่ะ
<laughs> เพราะว่ายังไม่สุก
พี่
ฮะ
อ่ะอันนั้นเท่าไหร่แล้วน่ะ
เอาไปอันนี้แถม
ใส่ไปกับไออัน30ที่มันรวมอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ แล้วก็เท่าไหร่คะ
50ครับทั้งหมด อ่ะสองอย่าง
สามลูกเมื่อกี้แถม
แถมครับ ลูกไข่เขา
แล้วนะคะ
<laughs> โอ้ขายดีอยู่เว้ยนี่ ลูกค้ามาเรื่อยๆ
ถ้าเป็น ช่วงถ้าเป็นช่วงเที่ยงอ่ะ จะเยอะตอนนั้น
อ๋อคนเยอะช่วงเที่ยงนะครับ
จะมาแน่นอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่อันนี้ก็เป็นกล้วยทอดลูกค้าเข้าอีกแล้ว
นี่เป็นกล้วยน้ำว้า
ข้าวเม่า
ข้าวเม่ามีรอแป๊บนึงป้ากำลังจะลง ข้าวเม่าสุกไว
อันนี้คืออะไร
เป็นข้าวเม่าเหมือนกันครับแต่นั้นเป็นไส้มันไส้เผือก
ไม่กินอยู่นะแม่
ใช่ รวมนะกี่สิ่งนะ
อันนี้อะไรครับ
อ๋อแป้งข้าวเม่าค่ะ
อ๋อแป้งข้าวเม่า
ใช่แป้งละลาย
อ๋อข้าวเม่ากับกล้วยทอดแป้งไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ใช้ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เอามาเปลี่ยนแป๊บเดียวลงไปโป้งเดี๋ยวขึ้นเลย ลงแรก
หนูกำลังจะลงค่ะป้าแป๊บเดียว
โอ้โหหน้าร้านก็หยิบไม่หยุดเลยตอนนี้
เอา20 บาท
ได้จ้ะ
แล้วก็เอากล้วยนิ่มๆใส่มาให้อีกบาท
ข้าวเม่ากี่ลูกของป้าขอโอเคอันนี้20นะครับ
สองลูกเท่าไหร่ลูก
สองลูก25จ้ะ
โอ้ยหล่นแล้วเนี่ย
จ้า เพื่อเท่าไหร่ครับ30นะ กี่ถุงครับ ไม่บาทไม่พอมีถุงเดียว ได้กี่ลูก
ขอข้าวเม่านี่ทอดไม่นานเหรอครับ
ได้จ้ะผมได้ที่รถเขารถเข้าปั๊มไม่ได้
รถติดแล้ว
ข้าวเม่าเหรอ
ขายดีมาก
ไข่นก
บอกเลยขายดีมากตอนนี้
รวม53ถุง
สามถุงแล้วก็ไข่ 50
ไข่นก โอเคที่เดินหน้าเลยครับ
โอ้ขยับไข่ที
หูอะไรมันพองมาขนาดนั้นแป้ง
ใช่ค่ะแป้งกรอบ
จ้าลูกครับ
เอานิ่มๆนะ
นี่สองเตาสองกระทะเขย่าไม่หยุด
แล้วก็มัน ไข่ยังไม่เดือด
ใช่ครับ โอ้โหไม่ขยันเลยพี่ อะไร คนจนนะคนจนมีสิทธิ์ไม่มาปีนึงขายดีขึ้น
โอเคครับถ้าใครจะมานะก็อยู่
จริงแล้วขายดีทุกปีอยู่แล้วนะ
ปั๊มพีทีนะก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชนนะครับเอ้ยโรงพยาบาลชลบุรีนะ
นี่เอา กล้วยบดฟักทอง40 บาท
คุณพี่เข้ามาคอยก่อนได้นะ ถ้ามันเผือกไม่มี
อ๋อมีแก๊ปมีไลน์แมนด้วย อ๋อ โอเคครับ